เวลาไปวัดเนี่ยจะเห็นธงสีเหลืองแล้วก็มีธรรมจักรอยู่ธงธรรมจักรนี่คืออะไร
ธงสีเหลืองสีเหลืองก็คือสีผ้ากาสาวพัส ธรรมจักรก็เป็นกงล้อแห่งธรรมพระศาสนาก็รู้กันว่าถ้ามีธงธรรมจักรที่นี่เป็นวัดนะเป็นงานของพุทธนะ
อ๋อ อืม ครับ
อย่าไปติดในที่ที่ไม่สมควรหน้าห้องน้ำอย่างนี้มันก็ต้องดูที่ด้วยว่าที่นั้นสมควรไหม
หลวงพ่อครับผมมีโอกาสไปพุทธสถานหลายที่เห็นธงสีต่างๆมากมายเนี่ยอยากจะถามว่าทำไมต้องมีธงแล้วก็คือธงเนี่ยสีที่เขาตั้งไว้เนี่ยคือมันมีที่มาที่ไปยังไง
ธงเนี่ยมีอยู่ถ้าพูดถึงธงทางศาสนาจะมีสองลักษณะหนึ่งธงที่เป็นสีฉับพันนรังสีฉับก็คือฉะคือหกพันนรังสีก็คือสี
หกสี
หกสี
อืม
คือเวลาพุทธองค์เปล่งพระรัศมี
อืม
จะมีสีรอบพระเศียรหกสี
ใช่ครับว่าถ้าเกิดบอกว่าเป็นวิทยาศาสตร์ก็แสงออร่า
แสงออร่า
อื
ก็น่าจะได้อย่างนั้นเขียนภาพก็ดีเวลาแกะก็ดีไม่รู้จะเอารัศมีนี้ไว้อย่างไรก็เลยทำเป็นธง
มอืม โอ
ทำเป็น
้
รัศมีเป็นเหมือนวงกลมรอบ
ครับ
รอบพระเศียรของพระองค์ท่าน
อืม
สีก็อย่างที่เราเห็นในธงเป็นสีแทน
ครับ
สัญลักษณ์อย่างนั้น
แล้วที่มาที่ไปของฉับพันธรังสีเนี่ยคือมามาจากไหนครับ
ก็มาจากพุทธประวัติเวลาพุทธองค์เสด็จไปหรือจะแสดงอภินิหารหรือพระองค์ก็จะเปล่งไม่ใช่เปล่งทุกคราวนะไม่ใช่เปล่งทุกคราว
อืม ครับ อ๋อ
จะเปล่งในคราวที่สำคัญสำคัญ
อืม
จะมีแสงออร่าเนี่ยเรืองรองเรื่อยๆหกสีเนี่ย
อืม
คล้ายๆรุ้งนะคล้ายๆรุ้งลักษณะอย่างนั้น
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าจะออกมาเมื่อพระองค์ประสงค์มีพุทธประสงค์
อืม คติความเชื่อของอย่างเช่นชาวศรีลังกาเอาธงฉับพันธรังสีเนี่ยมามาตั้งไว้สถานที่ต่างๆเนี่ยแปลว่าอะไร
ก็เป็นการเคารพบูชาเคารพนอบน้อมบูชาทิเบตเองก็เอาพระไตรปิฎกไปจารึกในผ้าแล้วก็ทำเป็นธง
อ๋อ ครับ อืม
เมื่อลมพัดโบกสะบัด
ครับ
ก็เป็นสิริมงคลอักษรนั้นจะได้ไปตามลมไปสู่คน นั้นของทิเบตก็มีหลากหลายสีเกินหกสีด้วยแต่นั้นไม่ไม่ได้เป็นธงเป็นคัมภีร์
อ๋อ ครับ
เป็นคัมภีร์พระไตรปิฎกทำเป็นธงราวยาวให้ผู้คนได้ศึกษา
ย้อนกลับมาประเทศไทยหลวงพ่อเวลาไปวัดเนี่ยจะเห็นธงสีเหลืองแล้วก็มีธรรมจักรอยู่ธงธรรมจักรนี่คืออะไร
ธงธรรมจักรก็พูดตรงๆคือธงศาสนาธงสีเหลืองสีเหลืองก็คือสีผ้ากาสาวพัส ธรรมจักรก็เป็นกงล้อแห่งธรรมคู่กันกับธงชาติ
อ๋อ อืม
ธงพปร
ครับ
ธงสก
ครับ
อย่างเนี้ยธงมวกธงสท
อืม
ก็เป็นธงประจำพระองค์พระศาสนาก็รู้กันว่าถ้ามีธงธรรมจักรที่นี่เป็นเป็นวัดนะเป็นงานของพุทธนะ
อืมอืม ครับ
อย่างเนี้ย
อืมเฮ้หลวงพ่ออย่างการใช้ธงเนี่ยคือมันมีกาลเทศะไหมว่าต้องใช้ช่วงอืม
มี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 กาลเทศะยกตัวอย่างเช่นธงชาติก็ควรจะตั้งไว้ในที่ที่เหมาะสมในที่ที่สมควร
อืม
เช่นว่าจะเวลาจะมีงานอะไร งานมหกรรมงานรื่นเริงงานบันเทิงตั้งก็นิยมตั้งคู่กับถ้าเป็นวัดนะฮะก็นิยมตั้งคู่กับธงธรรมจักรพอไปยังสถานที่ที่ตั้ง
ครับ
พระบรมรูปสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านก็ต้องมีกาลเทศะไม่ใช่ตั้งเปลอะไป
อืม อืมแล้วอย่างธงธรรมจักรอ่ะ
ธงธรรมจักรก็จะติดถาวรก็ได้ติดถาวรหรือติดเป็นบางโอกาสก็ได้
อืม ครับ
ไม่เสียหายอย่าไปติดในที่ที่ไม่สมควรหน้าห้องน้ำอย่างนี้มันก็ต้องดูที่ด้วยว่าที่นั้นสมควรไหม
อืม อืม
ติดณเจดีย์ณอุโบสถอย่างนี้ก็พอได้อยู่
ครับ อืมเข้าใจแล้วหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก